โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะ จับ EVANGELION มายืนเล่น ซึ่งมันออกมาแล้ว อันนี้เป็นงาน Real Grade นะคือว่า RG นะ มันออกมาทั้งหมด 4 ตัวตอนนี้ก็คือว่าออกตัวแรกเนี่ยเป็นสีนี้ นะ ตัวที่ 2 สีเหลือง ตัวที่ 3 สีแดง ตัวที่ 4 สีชมพูนะฮะ ซึ่งวันนี้เฮียเดี๋ยวไปหยิบของมาก่อนนะฮะ นี่ เฮียก็เหมือนกับ ขอนั่งนิดนึง เหมือนกับแบบว่ามีไอ้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย01 00นะ เนี่ย01 00แล้วก็02นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าย Top Secret อะไรประมาณนี้นะ ได้มาเนี่ยจาก ร้าน พีกันดั้มนะ ก็คือว่ายังไม่เคยได้แกะดูเลย เอางี้ดีกว่า คลิปนี้นะเฮียจะมารีวิว3ตัวนี้อ่ะไอ้สีชมพูเนี่ยเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันทำออกมาเนี่ย3กล่องนี้นี่สีแดงนี่ สีม่วงนะ แล้วก็สีเหลืองว้า นะเนี่ยประมาณนี้นะฮะนี่อย่างงี้ นี่ประมาณนี้00 01 02นะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แกะให้ดูก่อนแกะให้ดูก่อนนะ สีแดงมันเป็นอย่างนี้ ไม่เคยแกะมาดูเลยนะครับผม option ของมันเฮ้ย นี่ มันเป็น option แบบนี้ นะ รายละเอียดมันก็จะประมาณนี้แหละเฮียยังไม่รู้เลยว่ามันออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่คือว่าเนี่ยดูดิ มันมี part ของมันสีแดงแล้วก็มีโลหะอาวุธของมันนะหล่นเลยปะโท นะแล้วก็ตัวนี้ นะ00 01นะ01 01 01ก็จะเป็น part สีม่วงกับสีเขียว แล้วก็มี อาวุธ กล่องหนึ่งประมาณ500 บาทนะจากร้านพีกันดั้ม นะฮะแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเหลืองมันอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะ แล้วก็ เหมือนกัน แล้วก็มีอาวุธเป็นหอกเป็นอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งเฮีย เอาตรงๆนะคือ นึกออกว่า มันมี 3 ตัวนี้แล้วก็ได้มา 3 กล่องนี้ ชุดแต่ง Top Secret ของ RG EVANGELION เนี่ยมันจะเป็นยังไง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้า มารีวิวแล้วก็ประกอบให้ดูแล้วก็ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง เพราะว่า เฮียแบบบอกได้เลยว่ารีวิวพร้อมกันไปเลย 3 ตัวนะฮะ ก็เลยเอามาให้ดูก่อน เพราะว่าแผงของมันเนี่ยดูดิ มันก็ใกล้เคียงนะ สีก็ถือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกัน มันอาจจะแต่ถ้าเกิดสีมันแตกต่างเฮียก็ว่าไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ ถ้าเกิดสีมันต่างกันไปเลยเนี่ยจากสมมติว่าสีเหลือง เหลืองไอ้ตัวนี้จะเป็นเหลืองอ่อน ถ้าเกิดเหลืองเนี้ยมันเป็นเหลืองเข้ม หรือว่าม่วงอันนี้เป็นเหลืองอ่อน ม่วงเป็นม่วงเข้ม แดงเป็นแดงอ่อนเนี่ยอันนี้เป็นแดงแบบแดงสดแดงไม่สดเงี้ย แต่ถ้าเกิดในมุมของเฮียเฮียว่ามันดีนะ เพราะว่าตัวของมันจะได้มีการแบบตัดสีอ่อนสีเข้มอะไรประมาณนี้นะ กับเจ้า 3 ตัวนี้ก่อนละกันนะ เพราะมันออกมาเป็น 4 ตัวนะ EVANGELION RG Real Grade นะ ถ้าเกิดใครชอบนะ ก็ไปลองดู แต่คือว่าคลิปหน้าเอามาประกอบให้ทุกคนได้ดูเลยว่าชุดแต่งมันน่าคุ้มไหม แต่คือว่าโดยรวมของมันเนี่ย นะ ให้ดูคร่าวๆนิดนึงแล้วกัน นะครับ เฮ้ยโมของมันก็คมดีเหมือนกันนะ ทุกคนดูดิ นะพลาสติกมันก็เป็นเนื้อแข็งๆดีนะฮะเอาง่ายๆ ดูแล้ว เข้าท่าดีเหมือนกันอ่ะ ถ้าใครมี RG EVA ไม่จะเป็น 0 0 0 1 0อะไรเนี่ย 02 อ่ะใช่ไหม ก็ลองดูนะฮะเอางี้เดี๋ยวเฮียจะ ประกอบให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไงคู่มือมันก็ดูไม่ยากอ่ะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะจ๊ะกับ EVANGELION ชุดแต่งของมันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ว่างๆนะครับเลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วยไม่มีอะไรก็คือหาอะไรมาถ่ายได้ก็หาอะไรมาถ่ายได้เหมือนกันนะเอ้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผม3กล่องนี้เอ้ยนี่ อ่ะโอเคเจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า